สวัสดีพี่น้องจาก SL Lifestyle Denmark เด้อค่ะ อันย่างขึ้นมาเทิงเนินถ่ายผลไม้ให้พี่น้องเบิงบ่มีแนวเฮ็ดย่างออกกำลัง อันล้นเต็มขี้ดินแล้วพี่น้องเอ้ยฝนตก อันนี้เห็นบอลไม้มัน เดี๋ยวเสียพี่น้องเบิง หน่วยสีเหลือง หน่วยสีเหลืองพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ แตกบ่ล่ะมันโดนฝนพี่น้องเอ้ย มันขี้ดินก็มีพี่น้อง เห็นบ่ คน นอค่ะ โดคัก บักท่านฝรั่งเด้อค่ะพี่น้องเอ้ยฮ่าฮ่าฮ่า ม่วนบ่พี่น้องมาเบิ่งผลไม้ป่า สวัสดีเป็นทางการจักหน่อยเนาะจาก SL Lifestyle Denmark เด้อค่ะ อันย่างออกกำลังกายคือเก่าล่ะมื้อนี้อากาศดีเนาะฝนคือสิบ่ไล่ดากอีกเนาะอู้ขอโทษขอโทษเว้าผิดเว้าผิดละไล่ คำเว้ามัน บ่เพราะเนาะค่ะพี่น้องไล่ก้น จะว่าดากเด้อ <laughs> อ่ะเดี๋ยวสิไปพี่น้องเบิ่งอีกละ มาค่ะ เออหวาน พี่น้องเอ๋ย หวานเด้อค่ะ เนาะ หวานอันนี้ผสม เดี๋ยวต้องเก็บจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าบ่ทันได้ชิมอันหมากนี่ช่วงนี้ก็ย่านอันมันหกในจักหน่อยเด้อหญ้าพี่น้องเอ้ยโอ้มันแตก ต้องหาหน่วยบ่แตกเด้อพี่น้อง ไปชิมพี่น้องเบิ่งมันสมบ่ มื้อนั้นก็ชิมไปแล้วเที่ยนึงเนาะ สมหมองเปียกคือเก่าล่ะพี่น้อง สมน้ำก้น น้องพี่น้อง ก็สิถ่ายให้เบิ่งแต่ตอนนี้ขอเก็บจักถุงหน่อยๆนึงก็เด้อแต่ว่าบ่ถ่ายให้เบิ่งดอกเนาะพี่น้องเนาะมันตั้งกล้องบ่ได้แล้วอีกอย่างนะเราต้องซอยเก็บเก็บเก็บใส่ถุงเนาะพี่น้องเนาะ บักท่านต้นนี่ดกดกพี่น้องเอ้ยเมื่อน้อยๆอยู่ เฮ้ยบักท่านฝรั่งพี่น้อง น้อยๆนึง มันบ่ทันสุกเนาะ พี่น้องเอ้ย มันบ่ใหญ่ไหม เห็นบ่ น้อยๆหลายขนาดพุ่นน่ะพุ่นน่ะอยู่ต่ำๆต้นนี่แต่มันบ่ทันสุกเนาะ ต้นอื่นเขาสุกจนหล่นเต็มขี้ดินเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่ เอ้ยบ่มีแนวเฮ็ดบ่มีแนวหยังออกกำลังกายพุ่นพูดต้นใหญ่เด้อต้นนี้พี่น้องดกขนาดเลยว่ะมันดกหลายมันหน่วยบ่ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ เกิดใหญ่ธรรมชาติพี่น้องเอ้ยย่างออกกำลังกาย หาเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ไปเถอะเนาะ พอท่านมันสิเป็นบ้าเป็นบอนี่นะห้าวย่างไปบู๊พี่น้อง โอ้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 หมุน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 โอ้ยหมุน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 โอ้ยสะอ่อนน้ำบ่พี่น้อง <laughs> มันคือดกดกแน่แท้เนี่ยโอ้ก็คนย่างมากก็สิว่ายายนี่บ้าเด้เนาะ อือตื่นตะลึตื่นตะลึมันดกมันหลายกระดอกกระแดเสียไปเฮ็ดหยังกินพี่น้อง มันก็เม็ดมันก็คือจังเม็ดบักท่านเนาะ พี่น้องเอ้ย อุ้ยเห็นแล้วก็น้ำลายไหล <laughs> เพื่อนเพื่อนเบิ่งเอาพี่น้องเบิ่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 ง ทางนี้มันสิหล่นน่ะย่างเหยียบ ติดรองเท้าอีกเนาะพี่น้องเนาะ อุ้ยดกคักดกแน่พี่น้องเอ้ย เอาไปใกล้ๆซูมเข้าไปบ่ซูมดอกเดมือเข้าไปรถพี่น้องเอ้ย <laughs> สิซูมก่อนนั่นให้พี่น้องเบิ่งพุ่นไหม เห็นเนาะ ซูม อ่ะซูมอีกจักหน่อย ซูมอีกจักหน่อยพี่น้องเอ้ยซูมได้อีกบ่โอ้ยเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> มันอยู่สูงพี่น้อง ต่ำก็มีเด้อพี่น้อง อ้าว แล้วสิหาว่าบ่บอก ไปซูมแต่สูงๆเนาะต่ำๆก็มีเด้อ นี่สิว่าบ่บอก พูดน่ะ โดกบ่พี่น้อง เข้าไปข้างใน คือบ่มีคนมาเก็บกินแน่ฮึ อันว่าหันก็เก็บแล้วละน้อยนึงอันหน่วยสีดำๆเพราะว่ามันบ่ค่อยสมเนาะหน่วยสีดำๆแม่ซิมแล้วแม่บัดสีเหลืองน่ะสมแม่แต่ต้นนี้บ่ทันให้ซิมเด้อพี่น้องซิมบ่พี่น้อง เดี๋ยวสิหาซิมเอาต่ำๆนี่เนาะบ่ต้องสูงหลายดอกนี่ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่นี่ แต่ว่าต้องเลือกเอาหน่วยมันบ่เน่าเนาะพี่น้องเนาะ ของมันเกิดธรรมชาติ ใส่ลูกกระตาป๊อกซะล่ะเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งอีกพี่น้อง เดี๋ยวเขาสิซิมให้เบิ่ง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 พี่น้องโอ้ยเฮ้ยเลียนใส่รถ โอ้ยขันเมืองได้นี่มันสิเหลียบ่พี่น้องเขาเก็บไปขายเป็นกระบุงกระตาเนาะว่าน่ะ เบิ่งต้นนี้ดูพี่น้อง ว่าดำคิมริมนี่แม่นเขาเบิดเด้อพี่น้อง กำลังสุกง่อมโลนหลาย โอ้ย พี่น้องเอ้ย ย่างเหยียบ เบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาสิเอาให้เบิ่ง อันพ่วงนี่นี่นี่อุ้ยตัดเนาะ แต่เป็นเมืองไทยนี่เขาดิตัด งามันลงเนาะ ตัวนี้ตัดบ่ได้เด้อค่ะของหลวง <laughs> สวนสาธารณะหลวงนี่ เขาก็ปลูกไว้ปล่อยทิ้งไว้นี่นะให้นกให้กากินเนาะพี่น้องเนาะมีอีกบ่อู้ยพี่น้องไป หมุนกล้องเร็วแถมน้องพี่น้องตาลายน้ำ เฮาบ่ได้เก็บเห็ดแต่ว่าเฮามาชมผลไม้เด้อโอ้ยเบิ่งต้นนี้คือสีหน่วยใหญ่พี่น้อง เห็นน้ำลายไหลน้ำ เห็นบ่ค่ะ เออค่ะ ไปเบิ่งต้นสีเหลืองมาทีนี้พี่น้อง สีเหลืองเลี้ยงมาเห็นเนาะโอ้ยสีเหลืองเลี้ยงไหมโอ้ยโอ้ยพี่น้องเอ้ยดกคักดกแน่ว่าเห็นน้ำบ่ โอ้ยพี่น้องสาวน้ำบ่โอ้ยอยู่ต่ำๆก็มีพี่น้องโอ้ย งากองขี้ดินเลยพี่น้องเอ้ยเออโอ้ยบักท่านฝรั่ง <laughs> บักท่านฝรั่งพี่น้องเบิ่งเพิ่นน่ะ โอ้ตัวนี้หน่วยงามหน่วยงามหลาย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 หมุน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 ซ่าซ่าพี่น้องตาลายโอ้ยสอนบ่พี่น้อง <laughs> โอ้ย SL ผ้าม่วนผ้า หัวเราะเฮฮาปาร์ตี้ชมผลไม้ป่า Denmark เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเอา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 อยู่เทิงหัวนี่เฮ้ยแงนขึ้นไปตกปอกใส่ลูกตาอีกซะล่ะเฮ้ย นี่อยู่ต่ำๆน้ำขี้ดินนี่ก็มีพี่น้องเอ้ยหล่นเต็มดินอยู่นี่พี่น้องเอ้ยเห็นบ่ เก็บเอาต่ำๆกันเลยเด้อพี่น้อง อันสีเหลืองเดี๋ยวสิชิมก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ไปต่อยาวๆพ่อยังสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกเด้อค่ะคันบ่ พ้อหยังก็พ้อกันอยู่บ้านพุ่นเด้อย่างออกกำลังกายพี่น้องค่ะ ไปกันต่อยาวๆ
Der er nok at vælge imellem.
Ja, der er masser, ikke?
Jo, dejligt.
Ja, naturlig frugt. โอ้ยพอแล้วล่ะพี่น้องหลายแล้วเนาะ ม่วนบ่พี่น้อง เก็บผลไม้ป่าไปจักหน่อยเนาะกินบ่เบิดดอกซ้ำนี่หลายโพด วางหันเจอ คนเด่นเขาก็ทักทายกันจั่งซี้ล่ะพี่น้องเนาะ ไปต่อค่ะ ลมวิววิว พุ้นก็แม่นเด้อพี่น้อง พุ้น แม่นเบิดเลยพุ้น ในป่าผลไม้ทางนั้น เฮาก็ย่างออกกำลังกายไปเรื่อยๆ ฝั่งทางนี้ก็สิเป็นอพาร์ตเมนต์หรือเป็นวิลล่าเนาะค่ะ นี่ก็มีหม่องเด็กน้อยเล่นพร้อม เขาเฮ็ดไว้ให้เด็กน้อยออกกำลังกายเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห ฝั่งทางพุ้นเป็นป่าเนาะพี่น้อง เข้าไปมาแล้วล่ะบางหัน ไปเก็บผลไม้ หม่องละน้อย หม่องละกำมือเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปซิม ต้นใดมันแซ่บมันนัว รสชาติก็บ่ต่างกันปานใดดอก ซิมจนอิ่มเลยล่ะพี่น้อง <laughs> ย่างย่างย่างเข้าป่าชมผลไม้ข้างทางเด้อพี่น้อง เฮาบ่ได้เข้าป่าเฮ็ด <coughs> แต่ว่าเข้ากับผู้แล้วป่านอกเมืองก็ต้องรอเสาร์อาทิตย์เนาะพี่น้องเอ๋ย รอวันหยุด ให้แฟนพาไปคือเก่าล่ะพี่น้อง เพิ่นก็ขับรถไปส่งป่า เพิ่นก็นั่งรออยู่รถ เพิ่นบ่ค่อยได้ย่างนำดอก นั่งเฮ็ดงานอยู่ในรถนั่นแหล้ว เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เอาไอแพดไปนำก็ไปนั่งอยู่ในรถนั่นแหละเนาะพี่น้อง อันเข้า <coughs> พาย่างกันเลย เปิดกล้องอันพาพี่น้องชมวิว โอ้ หม่องย่างออกกำลังกายเนาะ ก็หมุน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 ให้พี่น้องตาลายนำจักหน่อยแหน่ <laughs> เดี๋ยวเข้าไปตัดออกเนาะ คันมันยาวหม่องใดคุยบ่สมควรคุย สมควรเว้า ก็ไปตัดออกเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่ากันเนาะ ก็อยากเอามาอวดมาให้พี่น้องได้ชมบรรยากาศ Denmark เนาะค่ะ ว่ามันมีสถานที่ที่เฮาไปย่างออกกำลังกายได้ทุกมื้อเนาะ แล้วก็สะอาด เบิ่งบ่ นี่สวนอันหม่องทางย่างทางอันนั้น เขาก็สิมีรถตัดหญ้าเนาะ รถตัดหญ้าตัดหยังเขามาตัดเนาะ แต่งให้มันเป็นระเบียบสวยงาม เฮาก็ย่างได้บ่ต้องนั่นเนาะ มันยาวเขาก็มาตัด พี่น้องเบิ่งเอาโลด พู้น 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 ทางพู้นก็ไปย่างเป็นเนินอันกว้างเลย เคยไปย่างอยู่ แต่ว่ามื้อนี้คือสิบ่ไปดอกทางพู้นเนาะ ทางพู้นเขาสิพาหมาไปจูงย่าง มันเป็นที่โล่งๆ กว้างๆ แต่กี้คือสิแม่นเขาปลูกผัก ปลูกข้าวอิหยังล่ะนู่น พู้น เห็นบ่ เหลืองๆ จักเขาปลูกหยังบุเนาะพี่น้อง พู้นพี่น้องเอ้ย ชมวิว เขาตีกอล์ฟแล้วเขามีอันเกมกีฬาแข่งขันกันอิหยังบุ เขาจัดเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม มาเทื่อละห้าหกคน เจ็ดคน มาแล้วก็เขาก็มาเอาซองอยู่นี่พี่น้อง เขาซองอยู่ข้างหลังนี่ นี่ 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 นี่สิของอันทางอำเภอเนาะเขาจัดงานอิหยังบ่กันแข่งขันกันอิหยังบ่เขาจัดเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มมาเทละกลุ่มก็มาเอาซองแล้วก็ไปวู้นย่างไปต่อพุ่นละพุ่นพุ่นพุ่นละหม่องชุมนุมกับหม่องคนหลายๆพุ่นละมั่งพี่น้องเห็นนำบ่เดี๋ยวสิซูมซูมเฮาก็นั่งชมวิวเบิ่งเอาพุ่นเห็นบ่พี่น้องพุ่นละพุ่นละ หยังบุบ่ได้ถาม นั่งเช่าไม่แห้งกินน้ำ เพิ่นก็ทักไฮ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 กันทุกคนนะไฮจนเมื่อยเลยพี่น้องเลยบางหัน <laughs> ปิดกล่องไฮเลยพี่น้อง เนาะเพราะว่าย่าน หน้าเขา ฝรั่งเขาที่เขาไปอยู่ในคลิปเนาะกับเกรงใจเนาะบ่กล้า บางคนอาจสิก็บ่มีปัญหาหยังดอกว่าแต่เราก็ต้องระวังเนาะมือใหม่สมัครเล่นก็ต้องระวังแน่เนาะเดี๋ยว กดอันพี่ยูจะว่าเอาโซ เอา มีหยังค่อยสิถ่ายอีกเด้อพี่น้องเด้อพักเช้ามีแห้งกันเด้อพี่น้อง ไปต่อเฮา มาอีกกลุ่มหนึ่งพี่น้อง <laughs> ไปแล้วก็เลย <laughs> ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ดอกไม้กำลังแบ่งบานมันได้ฝนพี่น้องดอกไม้ เนาะ ย่างต้องระวังมันแคบเด้อหม่องนี้หม่องนี้หมามุ่ยหลายหลายเด้อพี่น้อง อุ้ยเป็นทางแคบๆเด้อพี่น้องเขาบ่ได้มาตัดเนาะ ดีนะว่าใส่ขายาวมา <laughs> ว้าท่วมหัวเลยพี่น้องเอ้ยมุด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  ดอกไม้งามมาพี่น้อง ดอกไม้สวยๆมันบานมันก็งามเนาะ ไปต่อพี่น้อง ว่ามีเห็ดตั้งจุดกุดจิตกีด ตั้มมูนี่บ่โอ้ดอกไม้ไหม มิ่ม จะตื่นหนีแม่เราสิทายกันเลย <laughs> หลายหลายมิ่ม ดอกไม้งามๆมาฝากพี่น้องน้ำเนาะเฮาย่างออกกำลังกายไปต่อพี่น้อง เป็นแต่น้ำม้วนมวนพี่น้องเลยคนหลายหลายแต่ว่าย่างย่างมากกับมาพอ ของป่าอีกของแปลก เจอพี่น้องเบิ่ง นี่บักทั่วอิหยังบ่ แต่ว่า มัน น้อยๆอยู่ เนาะ ต้องสิไปบ้านเก่าแหละแต่ว่าบ่หลายพี่น้อง ว่าไปต่อพี่น้องคะ คนคนย่อยๆอยู่ ผจญภัย ก็หลายหลายเป็นตะน้ำมวนให้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าเขาเล่นนี่ยังกัน <laughs> หึ แม่นหยัง เห็ดอีหยัง โอ้ เห็ดกินบ่ได้ดอกค่ะ พี่ เห็ดหาดบ่ เห็ดหาด เห็ดโคก เห็ดอีหยังนี่ ดำๆ คือเห็ด เห็ดมันเป็นยางๆ เนาะ เป็นน้ำนม อยู่ในป่าพี่น้องเอ้ย บ่เห็นนำดอก <laughs> บ่ถ่ายให้เบิ่งดอก มันกินบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ อาจสิกินได้แต่มันบ่แซ่บ หาแนวกินได้ให้พี่น้องเบิ่งดอกเนาะ ว่าบ่ <laughs> ม่วนคัก เห็นคนหลายเป็นตาน่าไปม่วนนำเพิ่น <laughs> เจ้าของน่ะย่างผู้เดียว <laughs> พี่น้องเห็นเห็ด เห็นบ่ค่ะ ซูม ซูม จักเห็ดหยังบูพี่น้องพุ้น เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มอยู่ขาวๆ เนาะ โอ้ แต่ว่าบ่เข้าไปดอกเด้อ ฮก อยู่ข้างต้นไม้นี่ก็มี เห็นบ่พี่น้อง ไป เนาะ คือเห็ดถ่านเนาะ เห็ดถ่านใหญ่บ่ บ่แน่ใจ บ่เข้าไปเบิ่งดอกเด้อพี่น้องเด้อ ไปต่อค่ะ มาทะลุฝั่งทางนี้ โอ้ โอ้ ละคุณ อันนี้ก็เป็นหม่องจุดที่เขาเป็นร้านกาแฟร้านหยังเนาะ อันที่เขามาตีกอล์ฟเนาะพี่น้องเนาะ อันนั้นลานจอดรถก็อยู่ทางนั้นล่ะ แล้วทีนี้เฮาสิไปทางนี้นี่ เฮาสิไปทางนี้นี่ เห็นบ่คะ เห็นบ่ ทางผ่าน ผู้ใดสิผ่านนี่ คันมากับหมาต้องจูง จูง จูงเด้อค่ะ เพราะว่าเขาเลี้ยงงัวเนาะ บ่ย้านงัวตื่นนี่ เห็นบ่ นี่ก็ป้องกัน ป้องกันเด้อ ไฟช็อตเด้อ หมาต้องจูงเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าอันหันมาทางนี้ <laughs> สิเอาไปพี่น้องเบิ่งหยังอีหยังนี่อยู่สนามนี่ อันจะฟ้าวแตะมาทางนี้เด้อ ดึกมาทางนี้เด้อ สิเอาเห็ดแชมปิญอง เนาะ เห็นบ่คะ เอ้ย เป็นตาน่าเอาไปย่างพู้นดอกหนึ่ง แต่ว่าบ่ย่างไปดอก พี่น้อง เห็นบ่ขาวๆ ไปแล้วเนาะ เพราะว่าหม่องเขาอันนั้นเนาะ เฮาสิข้ามไปฝั่งทางพู้นแล้ว พู้นไปโน่น อันติดอันถนน ถนนหลวง ถนน แต่ว่าเฮาสิไปทางนี้ ข้ามไปเนาะ นี่พี่น้อง เปิด ป้องกัน ป้องกัน ว่าจะย่างลัดไปนี่เนาะ เห็นแต่หลังกุลุมกุลุมอยู่ แม่ นั่น ฟันหูจะควบขนาด แม่ แม่ <laughs> พากันแล่นมาสั่น <laughs> พาพี่น้องย่างคักเลย <laughs> ออกกำลังกายเนาะพี่น้องเนาะ เอาย่างวันนี้ ย่างนำถนนนี่ก็ต้องระวังเด้อ ขี้แบ้ <laughs> นี่ค่ะ ฮ้อนไอแลดอยู่ นอนกินหยังมัน ย่างย่างมาพ้อสวนผักแล้วพี่น้อง สวนผักเจ้าของ นี่เห็นบ่ค่ะ มันเป็นดอกสีเหลืองๆ สิล่ะค่ะ ผักตัวนี้ล่ะ ที่เก็บไปลวกกินเนาะพี่น้อง แต่ว่าสิเก็บจั่งใดเนี่ย งามๆ พี่น้องเอ้ย มันได้ฝน ผักหอมหมู่นั่นพี่น้อง บ่มีเลยอยู่บ้าน เก็บอีกจักหน่อยนะ เก็บไปผัดแลงนี่เนาะ แต่ว่ากับข้าวก็มีสเต็กมื้อแลงเนาะ ผัดใส่สเต็กให้ฝรั่งกินบ่นะ ผักหอมพี่น้องเอ้ย แต่ว่าก็เก็บยากอยู่เด้อพี่น้องเนาะ ผักหอมก็มีหลายพันธุ์เนาะพี่น้องเนาะ เก็บไปกินได้เบิดละ นี่ก็กินได้ นี่ก็กินได้ เออ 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 เนาะพี่น้อง เป็นได ฟังทางพี่ดิ มางามเลย เนาะ นี่ไหม พี่น้อง อ่อนๆ เลย อ่อนๆ เลยพี่น้องเอ้ย ฝนตกมันได้ฝนอ่อนๆ เลยพี่น้อง อวบๆ ได้เนาะ หาถุงมือ หาถุงมือเก็บดีวะพี่น้อง มันเอาใส่ถุงมือเก็บเลยนี่ ถ้าเกิดเก็บเอาในๆ แน่เนาะ เก็บได้หลายยอดแล้วพี่น้อง ใส่ถุงมือเก็บ มีดตัดพร้อม งามเลยนี่ อย่างงามเลย แซ่บ พี่น้องเอาไปลวก มื้อจะเอาไปผัดเนาะ นี่ กำลังสิแตกช่อดอกเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ ดอกสีเหลือง กินได้ กินได้ กินได้พี่น้อง อุ้ย ต้นนี้แฮงอวบเนี่ยเบิ่ง อวบคักพี่น้อง อย่างงาม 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 ผักหอม ค่อยเก็บไปมื้อนั้นมาเนี่ย หลายเด้อพี่น้อง หันมาฟังทางพี้ โอ้ เก็บมาลวก เก็บไปผัดเนาะ เก็บได้จักผัดหน่อยนึงแหละพี่น้อง งามๆ เลยพี่น้องเอ้ย ต้องไปลวก ล้างน้ำ ลวกก่อน แล้วค่อยล้าง ล้างน้ำเย็นนะพี่น้อง เพราะว่าแมงเนาะ อันนั้นผักธรรมชาตินี่แมงมี แมงอีหยังสารพัด โอ้ หลายพี่น้อง โอ้ย อยากเก็บอีกเด้ เนาะ เอาแต่ผักมาอวดพี่น้องล่ะ ผักป่าธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ คันว่าเนินหญ้าตั๊กแตนเฮาหุ่นหกอึ้งตึงล่ะพี่น้องเอ้ย มีแต่ดอกไม้ขึ้นเต็มเลยบัดนี้เนาะ วัชพืช เอาละพี่น้อง ไปพ้อกันอยู่บ้านเนาะค่ะ SL มาฮอดบ้านแล้วเด้อพี่น้อง เก็บมากำประมาณส่ำนี้เนาะ ผักหม อันนี้ผักอีกตัวหนึ่ง อันบ่ฮู้จักชื่อมันดอกเด้อพี่น้อง จำชื่อบ่ได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง หนังสือก็ที่ไปยืมมาจากหอหนังสือก็เอาไปคืนแล้วเนาะ ก็เลยบ่ฮู้ดอกค่ะ ชื่อว่าจั่งใดเนาะ แต่ว่ากินได้ วิตามิน เป็นสมุนไพรเนาะ มันสิเป็นยางจั่งซี้ล่ะ คันเก็บมาน่ะ ติดมือ ออกสีน้ำตาลเลยนะ ยางมันอ่อนๆ เลยค่ะพี่น้อง ลวกกินแล้วเด้อค่ะ แล้วนี่อันที่ว่าหนามมันเนาะ ใบมัน คันใบมันสิแก่ๆ มันก็สิ หนามมันสิคมเนาะ มันบ่แม่นหนามดอก เป็นหยักๆ อันใบมันเนาะ มันคมจักหน่อย มันก็สิเก็บยาก ก็เลยต้องใส่ถุงมือ ถุงมือแบบหนาๆ ถุงมือพลาสติก อันแบบทำความสะอาดเลยนะคะ อันใส่อันข้างหนึ่ง แล้วก็อีกข้างหนึ่งก็จับมีดเนาะ ตัด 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 เอามา บ่เอามาหลายดอกค่ะ เอามาพอกินนั่นล่ะ เพราะว่าเฮาก็เก็บได้เรื่อยๆ เนาะ เพราะว่าคันมันฝนมันก็แตกอยู่เรื่อยเนาะพี่น้อง ถ้ามันแก่เบิดก็อดกิน แล้วก็สิเบิดหน้าของเก็บผักธรรมชาติเนาะค่ะ เนาะ คันมันมีออกก็เก็บไปได้เรื่อยๆ อยู่เนาะพี่น้อง นี่ล่ะ ต้นของเขา เฮาก็สิทำความสะอาด เฮาสิลวกไว้เลยเนาะค่ะ ลวกแล้วก็มาล้างน้ำเย็นเนาะ นอกน้ำเย็นเนาะ ให้มันเขียวเนาะ บัดเฮาสิเฮ็ดกิน เฮาสิกินกับป่นกับแจ่ว หื้อ สิผัด เฮาก็ผัดได้เนาะ แต่ว่าเฮาลวกไว้ ลวกไว้เป็นดีที่สุด ลวกแล้วก็มานอกน้ำเย็นเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าอันมาหลอกมาแลงเนาะค่ะ เฮาสิเก็บไว้จั่งซี้บ่ได้ดอก ลวกไว้เลยค่ะ เนาะ ของ แล้วก็ผลไม้ของเราก็เก็บได้มาส่ำนี้แหละพี่น้อง อันมันสุกมันงอมเด้อ ลางหน่วยว่ามันเก็บมาเลือกมาดีแล้วมันนุ่มๆๆๆเนาะ เฮาก็ต้องคัดทิ้งเนาะ เพราะว่ามันบ่อึดเนาะ เอาล่ะเด้อ สิลาพี่น้องเด้อ หวัดดีเป็นทางการเนาะ เบิ่งให้เด้อพี่น้อง นี่ล่ะลวกเสร็จแล้วนี่ผักหมเนาะพี่น้องเนาะ ผักหมตามธรรมชาตินะคะ เนาะ ลวกสะเด็ดน้ำ แต่สิใส่กระซ้อนไว้ดอก อันนี้เอามาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง นี่ค่ะ ให้เห็นชัดๆเนาะค่ะ ผักลวก เฮาก็สิลวกไว้ ลวกไว้เฮ็ดกิน ให้ดอกของมันค่ะเนาะ ผู้ใดเห็นนำบ่ค่ะ นี่เนาะ ลวกแล้วมันก็จับง่ายเนาะ เพราะมันนิ่มแล้วใบ มันบ่คม มันนิ่มเนาะ กินแซ่บนัวนัวนัว อันนี้ผักหอมลวก ลวกพอมันยุบนี่นะ เก็บมาก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ บ่หลายเนาะ กินคาบหนึ่งเบิดเลย <laughs> ใส่ต้มจืดเนาะพี่น้อง บ่ซั้นก็กินป่นเนาะ แซ่บ เอามาฝากพี่น้องแหน่ ให้เห็นชัดๆเนาะ ผู้อยู่ต่างประเทศนำกันเนาะ ค่ะ เฮาก็เอาผักตามธรรมชาติมาแชร์ มาให้เพื่อนๆทุกคนหาเก็บกินได้เนาะพี่น้องเนาะ แซ่บ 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 แซ่บเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย อ้าว ลาพี่น้องเด้อค่ะ มาฮอดบ้านแล้วเมื่อยเมื่อย ย่างออกกำลังกายเนาะ เกาหัวยองๆกัน <laughs> เอาลาละเด้อ SL Lifestyle Denmark คันมักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์รัวๆให้แหน่เด้อพี่น้องค่ะ ฝากช่องน้อยๆกำลังหัดคลานแหน่เด้อพี่น้อง อู้อู้ จูจู เอาม่วนๆเนาะพี่น้องนะ บ่ต้องซีเรียส เฮาอยู่ไกลบ้านไกลซอง เฮาก็หาแนวเฮ็ดให้มันม่วนๆได้เนาะพี่น้องค่ะ ไปละเด้อ เดี๋ยวมันสิยาว เดี๋ยวคนสิแซว <laughs> กินให้เบิ่งกันนะ แซ่บนัวปานใดเนาะ หวานเนาะ ข้อยสมน้องหน่วย หน่วย ที่หลังทุกเที่ย สมน้อง เอาหาแล้วล่ะ ได้อีกนะ เป็นสั้นค่ะ แต่นักคิดเลยค่ะ แต่เป็ดเอาอะไรไปพี่น้องคะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเด้อค่ะเด้อ ลาก่อนพี่น้องค่ะ